ภะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พุทธมามกาติโน
สังโฆทาเรตุ
สังโฆทาเร
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
ของข้าพเจ้า
เป็นพุทธมามกะ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
ตั้งแต่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ครับนายครับ
ลูกเราจะได้ลงข่าวหน้าหนึ่ง
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้แทนทั้งสิบสามท่านได้ถวายมือเป็นผู้แทนทั้งหลายมาจะร่วมประนมมือนะครับพร้อมกับ วัตถุ ฝ่ายพุทธศาสนา และท่านพระสงฆ์ไว้ นะครับ ในโอกาส วันอาสาฬหบูชา ครับพร้อมสาธุ สา ธุ สา ธุ ครับ เป็นอานิสงส์บุญร่วมกันเรามักได้ยินคำโบราณที่มีของดีงามอย่างไหนดีเราก็นำมาใช้ในยุคนี้ได้ นะครับบอกว่าเรามาทำบุญร่วมชาติ เรามา หรือท่านใดมีคุ้มผ้าป่าไว้ในถุงแบงก์ก็ถวายถุงแบงก์ให้เป็นศรัทธารักษาพระนะครับ แต่ซุ้มผู้ไม่เห็นเป็นบุญตามีความศรัทธาทำบุญอาสาฬหบูชาร่วมกันเชิญท่านเชิญท่านใดที่มาครับวันนี้ก็ได้เห็นครอบครัวความเป็นสถาบันครอบครัวที่สำคัญเป็นแบบอย่างที่ดี